ไปดูกันที่วอลเลย์บอลนะคะ เป็นวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชิงแชมป์อาเซียนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ติดตามได้จากคุณสุรชัยพิมพ์ดีค่ะ
วอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงชนะเลิศแห่งอาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาด โรงเรียนเทศบาลหนองยะมาจังหวัดร้อยเอ็ด การแข่งขันในประเภททีมหญิง รอบแบ่งกลุ่มเดินทางมาถึงนัดสุดท้าย โดยในกลุ่ม เอ ทีมไทยสอง อ้อยและแบมแบม อินทิราบุญประสงค์ กับทางด้านของสุจิภาฤทธิรา ลงสนามในชุดสีดำ พบกับคู่ของสาวมาเลเซียหนึ่งอันนี้ซามซูริซาวกับมาซิท่ามูฮัมเหม็ดนาซี เกมการแข่งขันในคู่นี้ทีมสาวไทยสองอาศัยรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าทีมคู่แข่งมาเลเซีย ขึ้นตบทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง เอาชนะไปสองเซตรวดด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ทีมไทยสองลงแข่งสามนัด ชนะรวดมีหกคะแนนเต็ม เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย ส่วนกู้สาวมาเลเซียหนึ่งเข้ารอบเป็นที่สองด้วยการมีห้าคะแนน ทางด้านของโค้ชปุ๊จ่าเอกอภิชาติบัวเหลืองเฮดโค้ชลูกยางชายหาดเยาวชนหญิงไทย ยอมรับว่าในปัจจุบันทีมชาติในอาเซียนมีการพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นเป็นอย่างมาก ดังนั้นทีมไทยต้องเตรียมการรับมือไว้ให้ดีที่สุด ส่วนผลการแข่งขันและผลงานของทีมหญิงของไทยในรายการนี้ ยังหวังลึกๆว่าจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้
Passion ของแต่ละทีมนะครับ ตอนนี้ที่มองเห็นส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นเด็กรุ่นใหม่หมดเลยนะครับ เป็น New Gen ก็คือเด็กรุ่นใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น มาเลเซียนะครับ สิงคโปร์นะครับ อินโดนีเซียนะครับ หรือแม้กระทั่งเวียดนามนะครับ ตามตามตามที่ติดตามอยู่ตอนนี้คือ เพื่อนบ้านเราแถวอาเซียนนะครับเขาก็ตื่นตัวในเรื่องของการเตรียมทีมในรุ่น youth youth team นะครับ ก็เริ่มมีมีการเตรียมตัวกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนของทีมไทยเราก็เช่นกันนะครับ เด็กส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับ ซึ่งเป็นเด็กเด็กใหม่ทั้งหมดนะครับ หลังจากที่พวกสัญญาวิวไผ่อันนะครับที่ที่จบไปแล้วนะครับ ก็กลายเป็นเด็ก new gen รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ก็เราก็หวังว่าเด็กรุ่นใหม่ๆ จะมีพวกพี่ๆเป็นไอดอลแล้วก็ เดินรอยตามอย่างที่พวกพี่เคยทำได้
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันลูกยางชายหาด ยู สิบเก้า ปีอาเซียน วันนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบแรกนัดสุดท้าย ต่อด้วยการแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง แฟนลูกยางชายหาดสามารถมาชมมาเชียร์ได้ ที่สนามวอลเลย์บอลชายหาด โรงเรียนเทศบาลหนองยะมะ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ สุรชัยพิมพ์ดี รายงาน